ทำคลิปหรือทำคอนเทนต์ยังไงให้คนรู้จักเราเร็ว ให้คนรู้จักเราไว หรือทำให้ช่องเนี่ยปังไวโตไวมากยิ่งขึ้น เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ครูพลอยจะมาบอกค่ะ สิ่งแรกที่คุณควรจะมีในเรื่องของการทำคอนเทนต์ในเมื่อคุณรู้จักคำว่าคอนเทนต์แล้วในการทำคลิปวิดีโอสั้นแล้วเนี่ยคุณจะต้องรู้ด้วยว่าช่วงในแต่ละช่วงนั้นกระแสอะไรมาแรง กระแสคำว่ากระแสคุณจะต้องทำความเข้าใจแบบนี้ว่าแยกย่อยมาอีกว่า กระแสของการทำคลิปและคอนเทนต์ เช่น ยกตัวอย่างแบบนี้ในการทำคลิปกระแสมันก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นการนำภาพมาต่อกัน การใช้เพลง การทำเป็น MV มันก็จะมีแยกย่อยเข้าไปอีก อันนี้คือกระแสของการตัดต่อหรือการทำคลิป และในอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือกระแสของคอนเทนต์ กระแสของคอนเทนต์เราสามารถดูได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทีวีอะไรต่างๆ ที่มันมาข่าวสารอะไรต่างๆ เช่นอะถ้ายกตัวอย่างช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรคะมิสแกรนด์นึกออกไหมมิสแกรนด์ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไร FC หรือด้อมเนี่ยเราสามารถ ติดกระแสเขาไปได้ แล้วมันก็จะทำให้ช่องของคุณปังไวโตไว และถ้าหากว่าคุณทำคลิปพวกนี้คอนเทนต์พวกนี้มันก็จะทำให้คนรู้จักคุณเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะอะไรคุณตามกระแสนั่นเอง